สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ เหลือวันสุดท้ายแล้วนะจ๊ะ มากันที่วันเสาร์หนึ่งถึงสิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณจะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนั้นไปตัดสินใจอะไรทั้งหมดของชีวิตของคุณ ดูไว้เป็นการาย ดูไว้เป็นบันเทิง ดูไว้เป็นขำๆ ดูเพราะว่าไม่มีอะไรดูดูแก้เหงาอะไรแบบนี้ ดูไปเถอะ ดูไปเถอะนะจ๊ะ ฟังไว้แบบเออไม่มีอะไรฟังก็ฟังไป แล้วก็จะได้หลับไปอะไรแบบเนี้ย <laughs> อ่ะมาดูสาวจ๋า เรามาดูภาพโดยรวมๆของคุณการงานการเงินและความรักก่อนนะจ๊ะ เรามาดูกันสิขอดูไพ่ของคุณก่อน อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหา ถามว่าทำไมเปิดนานจังอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์ต้องการให้คุณเพื่อเอาหนังสือไปอ่าน เอาไพ่ไปสับ เพื่อที่จะได้มีความรู้เกี่ยวกับความหมายของไพ่ก่อน ถ้าคุณตีความถ้าคุณไม่รู้ความหมายไพ่เนี่ย คุณก็จะตีไพ่ไม่ได้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรุ่นเจ็ดแล้วนะคะ เป็นรุ่นเจ็ดแล้ว อาจารย์รับสิบแค่สิบที่นั่งจำนวนจำกัดเท่านั้นนะคะ ตอนนี้หลายที่นั่งแล้วล่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วก็อาจารย์ก็ไม่ได้เปิดนานแล้ว ใครสนใจจะเป็นลูกศิษย์อาจารย์ วันที่คุณมาจะมี coffee break มีกาแฟ ดื่มกาแฟไป ฟังอาจารย์ไปก็ได้ แล้วก็มีมีขนมนะคะ มีขนม มีชา มีกาแฟ แล้วก็มีข้าวฟรี เรียนที่กรุงเทพสีลมซอยสาม เดี๋ยวอาจารย์จะไอ้นี่อีกที ถ้าสนใจสำรองที่นั่งด้วย โอเคไหมอ่ะมาสาวจ๋า ไพ่ของคุณที่อาจารย์เห็นนะคะ ไพ่ใบแรกเป็น The Devil ช่วงนี้การงานของคุณไปข้องเกี่ยวกับคนไม่ดีไหม คนที่มีสีด้วย หรือคนที่แบบงานแบบประมาณว่ายัดใต้โต๊ะ งานเทาๆ ให้ระวังเรื่องของการรับหวย งานที่มันผิดกฎหมาย อันอย่างเงี้ยให้ระวังไว้นะจ๊ะ หรืออาจจะไปพบเจอกับคนเทาๆก็ได้ประมาณนั้นนะคะ การงานของคุณยังมีความมั่นคงอยู่แต่ว่าให้ระวังในในบางสิ่งบางอย่าง เออ ถ้าคนทำอะไรที่ผิดกฎหมายก็แล้วแต่ระวังโดนจับด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีนะ แล้วก็อย่าไปตามที่พวกอโคจรด้วย อืม อาจจะมีการขโมย บางคนอาจจะโดนขโมยของ การโจรกรรมข้อมูลโดนพวกสแกมเมอร์หลอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวก เดี๋ยวนี้โทรมาหลอกโอนเงินอะไรแบบนี้ให้ระวังให้ดีนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ของสิ่งเหล่านั้นอยู่ ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆการงานของคุณก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่แหละแต่ว่ามีคนแทงข้างหลังเรามีคนคิดไม่ซื่อให้ระวังคนรอบข้างที่เขาคิดไม่ซื่อแต่คุณยังมีคนที่อุปถัมภ์ค้ำชูอยู่นะคะเพราะฉะนั้นอะไรงานบางคนเขามาชวนไปลงทุนลงหุ้นลงอะไรก็ตามอย่าไปลงทุนนะคะจะโดนหลอกโดนโกงได้นะจ๊ะโอเคไหมอืม เรื่องของการงานเนี่ยเป็นเรื่องของ รอสักหน่อยหนึ่งถ้าการงานไม่ดีเราดวงจะเปิดแล้วล่ะดวงคุณจะเปิดแล้วแต่ว่าคุณยังมีทรัพย์สินสมบัติมีหน้าที่การงานที่มั่นคงอยู่แล้วก็คุณมีโอกาสไปเรียนโหราศาสตร์ไปเรียนทำขนมไปเรียนคอร์สสั้นๆเรียนภาษาเรียนอะไรก็ได้ที่เป็นคอร์สสั้นๆเพื่อเอามาต่อยอดในความรู้เอามาต่อยอดในธุรกิจของคุณเองนะจ๊ะถ้าอยากได้อะไรก็ลงลงมือทำดูแต่ว่าช่วงนี้สักสามเดือนหกเดือนนี้ถ้าในเรื่องของการงานอย่าเพิ่งขยับตัวมากขยับตัวไปอาจจะเจ็บตัวเปล่าๆเพราะสถานการณ์รอบข้างของคุณเนี่ยบางทีมันเป็นความฝันที่เราคิดว่าเราจะได้เท่านั้นเท่านู้นเท่านี้แต่มันอาจจะไม่ได้รอให้จังหวะให้มันดีกว่านี้หน่อยแล้วกันนะคะ เรื่องของความรักเรื่องของความรักเสาไปอยู่ในความรักที่เป็น third ไหม third party หรือคุณมีเจ้าของแล้วหรือเขามีเจ้าของแล้วค่ะความรักนี้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเดินออกมาหรือว่าคุณอยู่ของคุณดีๆมีครอบครัวอยู่ดีๆเลยมีเด็กมาชอบแล้วเราก็หวั่นไหวผูกจิตผูกใจเป็นความรู้สึกอยากจะไปตรงนั้นเหลือเกินคุณทำอะไรลับหลังคนของคุณหรือคนของคุณทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ถ้าคุณมีคู่หรือมีแฟนก็ให้ไปสอดส่องเขาให้ดีเขาแอบย่องๆทำอะไรลับหลังเราหรือเราไปทำอะไรลับหลังเขาก็ได้นะคะ ไพ่ของเด็กเข้ามามีเด็กแต่เข้ามามายังจ้ามายังเด็กอะมีเด็กน้อยเข้ามาหยิบยื่นไมตรีหรือคุณเองอาจจะอยากไปขอหยิบยื่นไมตรีกับใครคนหนึ่งที่ ยังคนที่เคยเดินออกไปจากความสัมพันธ์คนที่คุณคุณเดินออกมาแล้วแต่คุณยังรู้สึกถึงความรู้สึกผูกพันผูกจิตผูกใจยังลืมเขาไม่ลงต่อให้ห่างไปแค่ไหนหรือในบางคนมีเกณฑ์ของการได้เจอได้เจอกับคนที่มีประเด็นด้วยนั่นแหละค่ะความรักความสัมพันธ์แต่ความสัมพันธ์เนี้ยมันมองถึงความสัมพันธ์ที่เป็น third อะผูกจิตผูกใจผูกวิญญาณกันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางทีก็ต้องดูดีๆว่าคนที่เราไปผูกจิตผูกใจเขาเป็นคนโสดหรือไม่ถ้าไม่โสดหรือบางคนอาจจะไปเจอคนใหม่ๆตามที่อโคจรตามสถานที่ท่องเที่ยวรื่นรม ตามงานงานแบบ พวกผับเทคบาร์อะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าถามว่าคนคนนี้ดีไหมเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะคะถ้าถามว่ามันจะไปกันได้ไหมไม่มันเป็นแค่ความรู้สึกผูกพันความต้องการความปรารถนาบางคนอาจจะชอบในหน้าตาไปหลงในหน้าตาเขาไปหลงในคารมเขาไปหลงอะไรอ่ะเขาเรียกความรุ่มหลงหลงในอะไรก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังสิ่งนี้ให้ดีด้วย มันเป็นความลุ่มหลงคุณอาจจะดีลกับราศีมังกร ราศีพิจิกค่ะ มังกรพิจิก แล้วก็เน้นหนักไปทางทาง ดินพฤษภกันมังกรอาจารย์มองเห็นแบบนั้นนะคะแล้วก็ให้ให้คิดไปเลยว่าการที่คุณเจอใครคนนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันไม่ใช่เอกบังเอิญบางคนเคย เคยมีความสัมพันธ์กันมาแต่ชาติอดีตด้วยซ้ำเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมองดูว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะผูกจิตผูกใจและผูกวิญญาณกันหนักมากนะคะอารมณ์นั้น บางคนอาจจะไปไปกลับกลับกันหลายครั้งหลายรอบแล้วเป็นการไปกลับไปกลับกันอยู่นั่นแหละค่ะอารมณ์นี้ เอ่อ มีมีไพ่ของการที่ต้องตัดใจบางคนพยายามตัดอกตัดใจแต่ว่าก็ยังไปแอบส่องเขาไปแอบดูเขาอยู่นั่นแหละประมาณนั้นอ่ะ ไปคนที่คุณดิวด้วยธาตุน้ำนะน้ำมีอ่ะ ดูซิว่า เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้าง ชีวิตเขาเป็นยังไงคะ คนที่คุณรักผูกจิตผูกใจด้วยในชีวิตเขาเป็นไง เขาส่องคุณอยู่ถ้าส่องได้ค่ะอาจจะเป็นเด็กกว่าบางคนเป็นต่างชาติรักทางไกลได้เขารอคุณอยู่นะเขารอคุณอยู่ด้วยความอดทน คุณอยากคุณไม่อยากอยู่ในความบางคนเป็นความสัมพันธ์ลับๆกันรู้กันอยู่สองคนคุยกันอยู่สองคนเขาเรียกว่ามีจิตใจที่ตรงกันอารมณ์ประมาณนั้นเขาอาจจะเป็นคนราศีสิงห์ได้เขารอคุณอยู่บางคนห่างกันไปแล้วล่ะแต่บางคนยังผูกจิตผูกใจคิดถึงกันรู้สึกเจ็บปวดต่อให้ตัดกันมากแค่ไหนก็ตามโอเคไหมเสาร์อะ เขาคิดยังไงกับคุณคะไปดูซิความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขารอคุณอยู่ค่ะแต่การรอแล้วเดินไปข้างหน้า บางคนคุณอาจจะดีลกับราศีกันค่ะคือถามว่าคิดยังไงกับคุณเขาก็รู้แหละคือเขาก็รู้แหละในความสัมพันธ์เนี้ยเราสองคนมันอาจจะไปกันไม่ได้ในเรื่องของ ในเรื่องของคุณใครบางคนเนี่ยมันมันมีคู่อยู่แล้วล่ะแต่ว่าเขาก็พยายามเงียบๆอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันสลายหายไปตามกาลเวลานั่นแหละเพราะเขาก็พูดอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก็ไปโฟกัสกับความมั่นคงงานเงินของเขานะจ๊ะบางคนพังกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยแบบมันพังถล่มทลายความรู้สึกที่มีต่อกันไปจับได้ว่าอีกฝ่ายมีเจ้าของมันสูญเสียมันแย่อารมณ์มันแย่อารมณ์นั้น อ่า คุณเป็นอะไรในชีวิตคุณเป็น คุณเป็นใครในชีวิตเขาคุณเป็นอะไรในชีวิตเขาคะ คุณทำให้เขาถูกต้องคุณเป็นคนที่เขารักใช่เขารู้สึกถึงความรักแต่มันไม่รู้ว่าเป็นความรักหรือเปล่านะมันอาจจะเป็นความรุ่มหลงความต้องการก็ได้ The Star เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนั่นแหละแต่ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์ที่รักใครมากๆสักคนแล้ว มันไม่ไม่ได้ในสิ่งที่ทุกเอที่ตัวเองต้องการแล้วมันมีความเจ็บอยู่ตรงนี้ค่ะ เขาเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ The Sun คนดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง เกียรติยศ ความชัดเจนค่ะ เขาต้องการอะไร ใช่ เขาต้องการให้คุณกลับคืนมาและสร้างความชัดเจนต่อกัน ใช่ แต่ความชัดเจนนั้นมันอาจจะให้กันไม่ได้เพราะใครบางคนในที่นี้ไม่ได้เติมเต็ม แต่อีกคนหนึ่งเหมือนเป็นความรักมากทุ่มมากวิ่งตามมากคลั่งไคล้เหลือเกิน อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้ อารมณ์นั้น อ่ะ อ่า ถ้าเขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกว่าอะไร เขาเสียใจที่ไม่มีคุณค่ะ เขาลองทบทวน ลองรู้สึก เขานึกคิด เขาคิดถึง ถึงแม้จะห่างไกลกันก็ตาม เป็นไปได้ก็อยากให้กลับมา เขาคิดมาก เขาก็คิดมาก เครียดเจ็บ กับความรู้สึกที่เราต้องจาก เราต้องเลิก เราต้องมีความรู้สึกที่ ที่ห่างกันแบบนี้ เขาก็เจ็บนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เจ็บ ก็เจ็บเป็นทุกข์มากทีเดียว นะจ๊ะ อ่ะ คุณล่ะ คิดยังไงกับเขา อ่า ถ้าฝากบอกได้ คุณอยากฝากบอกอะไรกับเขาคะ เราไม่ คุณเป็นคนมี คุณ คุณหรือเปล่าที่มีใครอยู่ในที่นี้ นะ คุณหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บนะ มันเจ็บ มันทุกข์อยู่ คุณบอกว่าคุณรออยู่ แต่คุณก็พยายามจะทำใจในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่รู้ทั้งรู้ว่ามัน มัน มัน มันไปกันไม่ได้ หรือว่าใครคนหนึ่งที่ไม่เติมเต็มหรือรักเราไม่เท่ากันประมาณนี้ เลยทำให้คุณต้องทุกข์ คุณพยายามหากว่าหาทางออกในความทุกข์อยู่ ทำยังไงดีถึงจะมีคนคนนั้นไว้ ทำยังไงดีเขาถึงอยู่อยู่ตรงนี้ นั่นแหละ อ่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อย ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้คุณหน่อย ไพ่แนะนำบอกว่า โฟกัสกับตัวเองค่ะ ใช่ โฟกัสกับตัวเองเป็นหลัก เรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยตัวเอง เรียนรู้ที่จะมีความสุขได้ด้วยตัวเอง อะไรก็ตามมัน มันเคยเข้ามาวันหนึ่งมันก็คงออกไป เพราะฉะนั้นเรียนรู้จะอยู่ให้ได้กับการที่ไม่มีใครเราอยู่คนเดียวเราก็อยู่ได้ เพราะตัวคุณเองเก่งมากพอ มีความเฉลียวฉลาด มีความเก่งมากพอ แล้วก็ถ้าการที่เราจะต้องอยู่กับใครสักคน และเรารู้สึกว่าโดนแทงข้างหลัง แล้วเรารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ซื่อต่อกัน ก็คุณรู้แหละ แต่คุณจะตัดได้ไหมแค่นั้นเอง ไพ่แนะนำแบบนั้นนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ